สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Minzo Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเรากำลังจะเดินทางไปที่ Sriayuthaya Lion Park นะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ ก็เปิดคลิปบนรถอีกเช่นเคยนะคะ เสียงท่อรถก็จะบู๊หน่อยนะทุกคน ก็คือตอนนี้เราอ่ะใกล้จะถึงแล้วแหละ แล้วก็ อีกประมาณ20-30 โลประมาณนี้นะคะ เราก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราอ่ะไปเจอกันที่นู่นเลยละกันเนาะ ตอนนี้เราขอขับรถก่อนนะคะ ขอขับรถก็คือไม่ได้ขับเองนะแต่ว่าขอขับรถเฉยๆ โอเคไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ Sriayuthaya Lion Park กันแล้วนะคะ ก็คือค่าเข้าเนี่ยผู้ใหญ่คนละ100เด็กเนี่ย50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง โอ้ย ร้อนมาก ร้อนที่สุด เราจะไปดูฮิปโปโปเตมัสแล้วนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ฮิปโปโปแม่มะลิไม่ใช่ โอ้ดูตูดดิ <laughs> ตัวนู้นไม่เอา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
แพะ น้องแพะ
โอ้ยนุ่มเลยเธอจับหูเลย
เต้ จับได้ไหม จับได้ไหมอ่ะ
ไม่จับเลย
จับได้ไหมน้องจับหน่อยนะโอ้ยน่ารักจังเลย ไหนลองให้ฟังหน่อย แบมือดิ น้องไม่ยอมให้จับเลย
เห็นตัวอยู่ในกรงปะ
ไม่ยอมให้จับเลยอ่ะ
มันอยู่ในกรง
ตัวสแกน
น้องอุ้ยทำไมโคลนอย่างเงี้ยลูก บูลลี่ดอกบูลลี่ดอกเข้ากล้องนะ น้องไก่ ทุกคนตอนนี้นะคะ เรามารอดูโชว์ช้างกันนะคะ จะบอกว่าคนเยอะมาก แล้วก็อันนี้กำลังรอน้องช้างออกมานะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
น้องช้างจะมาแล้วทุกคนไปดูกัน
Sriayuthaya Lion Park ขอเสียงตบมือต้อนรับขบวนพาเหรดของช้างของเราเลยครับ อาลิงช้างกลางป่านำมาหัด สารพัดหัดได้ดังใจหมาย เกิดเป็นคนได้เรียนรู้มามากมาย แม้เอาดีไม่ได้น่าอายช้าง แม่หมายเลขหนึ่งครับลุงใหญ่ใจสปอร์ตยอดแฟชั่นพายภูผา เรียนสเต็ปนะครับ
ไปครับ ต่อไปเราจะไปดูลิงอุรังอุตังนะคะ ครับ ไปดูอุรังอุตังกันครับ นี่นะคะ คนเต็มเลยทุกคนดูดิ
จับมือกันได้ด้วยนะ เดี๋ยวจับมือโชว์กันหน่อยดีกว่า จับมือกันหน่อยครับ shake hand เดี๋ยวอะไร อันนั้นมันเท้า แหม เรานี่นะ จะเอาเท้ามาจับได้ยังไง ไม่ใช่ดิ shake hand shake ยังไงจับมือ เออตรงนี้ครับจับมือกัน shake hand หอมหน่อยได้ไหมครับ kiss โอ้โห
อันนี้กำลังจะไปดูบ้านแมวนะคะ
มันล่มด้วย
ไปไหนคะ
บ้านแมว
มีตังค์ปะ
อืม
โหเหงื่อ เต็มเลย
มันไม่กินหรอกนะ เหรอ
อิ่มแล้วเหรอลูกโอ้
หิวหิว
ทุกคนน้องไม่ยอมกินอาหารเลยน้องอิ่มอ่ะ กุ๊กกุ๊ก นี่ น้องไม่กินเลยทุกคน จะพาไปดูน้องๆกันนะคะ อันนี้เป็นข้างใน นี่นะคะทุกคน กินแล้วน้องยอมกินแล้ว น้องยอมกินแล้ว กินแบบขี้เกียจอะไม่ยอมลุกมากินอะ อันนี้ให้อาหารน้องแมวนะคะ ค่าเข้านะทุกคน50 บาทเข้าได้2 คนนะคะสูงสุด2 คนเนาะ ประมาณนี้นะคะให้ดู นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เขาก็จะมีอาหารให้แล้วก็ ให้เราเข้ามาเดินดูน้องแมวส่วนอาหารเนี่ยป้อนได้แค่แมวใหญ่นะคะทุกคน ก็โอเคค่ะ เราก็ได้แบบเที่ยวด้านในไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเย็นแล้วนะคะ ยังไงคะฝากทุกคนติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยว่าจะทำคลิปอะไร แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแดดแรงมาก ไปกลับบ้านกัน